สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศสวนบริเวณด้านหน้าของเรานะคะ วันเราจะพยายามเก็บภาพมาฝากกันทุกๆวันนะคะ อัปเดตกันวันต่อวันเลยค่ะ เพื่อให้เพื่อนๆไม่พลาดช็อตสำคัญของน้องๆไปนะคะ จะได้รับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงของเขาในแต่ละวันว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่ดอกแรกนะคะ ลิ้นเริ่มพันกันแล้วค่ะ <laughs> ดอกแรกจะเป็นแมนฟิลด์พาร์คนะคะแมนฟิลด์พาร์คขอบอกว่าการออกดอกเที่ยวนี้ของน้องไม่ค่อยสมบูรณ์เลยนะคะ ไม่เหมือนกับครั้งที่แล้วนะคะ ครั้งแรกที่ออกดอกนี่ฟอร์มดอกสวยมากๆ สีสันของดอกก็จะไม่เป็นแบบนี้เลยค่ะ กลีบดอกก็จะซ้อนหลายชั้นเลย แต่นี่แบบออกมาบางมากๆ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ดูสิ ให้เพื่อนๆชมภาพกันชัดๆเนาะ ไม่สวยเลยค่ะ ฟอร์มไม่เหมือนแมนฟิลด์พาร์คดอกครั้งที่แล้วเลย ไม่เหมือนจริงๆ ถึงคราวแล้วนะคะ ที่จะต้องให้น้องๆพักต้นระยะยาวเลยค่ะ ปล่อยให้ออกดอกไม่ได้แล้วค่ะ แบบนี้เนาะ เดี๋ยวบำรุงน้องกันก่อนนะ นี่ก็ในส่วนของ Orange Bubble นะคะ Orange Bubble น้อง โอ้ ออกดอกทนมากๆเลยค่ะ ดอกอยู่กับเรานะคะ เราไปไล่ดูคลิปแล้ว ดอกของน้องเริ่มทยอยออกตั้งแต่วันที่ 3 กุมภานะคะ วันนี้ก็ปาไป 17 กุมภาแล้วค่ะ ก็ยังอยู่กับเราไม่ทิ้งเราไปไหนเลย สังเกตช่อนี้ไหมคะ จะมีอะไรที่ดูเปลี่ยนแปลงไปนิดนึง ก็คือดอกกลางใช่ไหมคะ สีสันจะไม่เหมือนกับ3ดอกบน เขาบอกว่าดอกกลางนี่เป็นดอกที่ออกมาก่อน3ดอกบนนะคะ สีของน้องก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามอุณหภูมิเนาะ สีที่ออกดอกมานานแล้วจะกลายเป็นสีชมพูบานเย็นค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆ กลายเป็นว่าต้นหนึ่งมี2ดอก2สีให้เราได้ชมกันเนาะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ดูสิคะ โอ้ สวยมากๆ ดอกทนมากๆ แต่เสียดายนะคะ น้องไม่มีกลิ่นน่ะ ถ้ามีกลิ่นนี่คือ perfect มากๆเลยค่ะ ไปที่ต้นถัดไปเนาะ ยังไม่ถึงคิวมาโซรานะ มาโซรารอก่อนค่ะ ตอนนี้เป็นคิวของ อะไรนะ ลืมชื่อเฉยเลย Precious Moment ค่ะ อัปเดตกันอยู่บ่อยๆเนาะ ลืมชื่อได้ไงนะคะ Precious Moment ออกดอกเต็มที่แล้วนะคะ ทั้งหมด3ดอกนะคะ ช่อนี้ 3ดอกและอีก1ดอก แรกแย้มค่ะ กำลังแรกแย้มเลย ใครชอบสีม่วงนี่ต้องจัดมาแล้วนะคะ น้องออกดอกทนมากๆเลยนะคะ ออกดอกดกด้วยนะ สีสันของเขาก็สวย ดอกนี้ก็ยังอยู่นะคะ เรายังไม่ได้เด็ดดอกน้องทิ้งวันนี้จริงๆแล้วค่ะ ต้องจริงจังต้องเด็ดทิ้งแล้วค่ะ เพราะเฉาเหลือเกินแล้ว แล้วก็มีอีกหนึ่งดอกตูมนะคะรอออกมาโชว์ความงามให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะดกจริงๆเห็นไหมคะคุ้มจริงๆสำหรับ Precious Moment นะคะสวยมากๆด้วย มาโซระนะคะมาโซระนี่มีดอกให้เราได้ชมตลอดและก็ดอกทนมากๆเลยนะคะบานทนจริงๆ กลีบดอกซ้อนกันหลายชั้นเลยนะคะ มาโซระกลิ่นหอมมากๆนะเพื่อนๆสีสวยแล้วดอกทนแล้วกลิ่นยังหอมด้วยค่ะ ส่วนดอกนี้ก็ที่เมื่อวานนี้นอนพิงกำแพงอยู่นะคะวันนี้ออกมาโชว์ตัวแล้วนะคะเมื่อวานยังเป็นดอกตุ้มๆอยู่เลยวันนี้บานเต็มที่แล้ว สวยมากๆเลยเดี๋ยวให้เพื่อนๆชมภาพกันใกล้ๆนะ โอ้ใกล้ไปไหมคะเนี่ยได้เนาะได้เนาะนิดนึงนิดนึงให้เห็นกันชัดๆนะคะ สวยหวานมากๆดูสิคะ หวานจริงๆ ออกดอกตลอดตลอดเลยนะคะ งามมากๆดอกดกมากๆมาโซระ ใครชอบนี่ก็ต้องเก็บไว้เลยนะคะสีโอรส ไอ้นี่หนึ่งดอกตูมค่ะรอบาน มีดอกให้เราชมได้ตลอดเลยค่ะมาที่ต้นถัดไปเลยนะคะคอนสแตนต์ค่ะ โอ้สวยมากเลยค่ะวันพรุ่งนี้คาดว่าน่าจะบานเต็มที่เลยนะคะคราวนี้เดี๋ยวเราก็จะเก็บภาพมาอัปเดตกันอยู่เรื่อยๆนะคะเราก็อย่างที่บอกไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดช็อตสำคัญของน้องไปเนาะ ดูสิคะสวยมากๆเพื่อนๆคะ คอนสแตนต์ออกดอกดีมากๆดอกสวยมากๆเห็นไหมคะกลีบดอกของน้องซ้อนกันเป็นชั้นเลยค่ะซ้อนกันเป็นชั้นเลยค่ะแบบว่าดีงามสุดๆเลยค่ะ และดอกดกมากๆเลยนะคะช่อเดียวนี้มีทั้งหมดกี่ดอกนะ6ดอกเลยค่ะโอ้ งามจริงๆนะคะ ออกดอกมาทีไม่เคยผิดหวังค่ะสำหรับคอนสแตนต์ต้นนี้เป็นทูโทนนะคะ แต่ในส่วนของตอนนี้มีคอนสแตนต์ออกดอกเดียวดอกที่ผ่านมาก็คือโรยไปแล้วเนาะ ให้เพื่อนๆชมภาพนานนิดนึงเนาะ ถัดต้นถัดมาก็จะเป็นนินฟาค่ะกำลังมีดอกตูมนะก็มาลุ้นกันนะคะว่าดอกของน้องจะสมบูรณ์ไหมนะคะมีดอกเดียวเอง เท่าที่ดูแล้วมีดอกเดียวเองค่ะไม่มีดอกอื่นเลยค่ะมาโซระต้นน้อยนะคะ ต้นเล็กมากๆนะคะแต่ดอกสมบูรณ์อยู่เหมือนกันแต่สีจะสวยสู้ต้นเมื่อสักครู่ไม่ได้นะอันนี้เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคะว่าบานเต็มที่แล้วจะสวยขนาดไหนเนาะ แล้วก็มาที่ จูบิลี่ของเราค่ะจูบิลี่ก็ยังอยู่กับเรานะ น้องสีสวยหวานหวานละมุนมากๆนะคะสีชมพูค่ะสวยจริงๆดอกค่อนข้างสมบูรณ์อยู่นะคะก็แต่อย่างที่บอกค่ะเมื่อเทียบกับ รอบแรกนะคะ น้องยัง ขนาดไซส์ดอกยังไม่เท่าขนาดรอบแรกนะคะ ต่างกันนิดหน่อยค่ะไม่มาก จัดว่าสมบูรณ์อยู่ค่ะ แต่จะมีดอกที่มีปัญหาช่วงหนึ่งที่เขาไซส์ดอกเล็กมากๆ เราก็เลยตัดสินใจ หวัดดีค่ะคุณถังทอง ทักทายเพื่อนๆในคลิปคุณแม่หน่อยนะ นานๆจะยอมโชว์ตัวให้เราจับภาพได้นะคะ เดี๋ยวมาที่ต้นไหนก่อนดีก่อนปิดท้ายคลิปนะคะอ๋อเราอยากจะบอกเพื่อนๆนะคะ มีเพื่อนๆหลายท่านทักทายกันมานะคะ สอบถามว่าเราใส่ปุ๋ยใช้ปุ๋ยอะไร เราขอบอกว่าตั้งที่เราสังเกตนะคะ ในการดูแลต้นนะคะ ช่วงเดือนเรารับต้นมาประมาณพฤศจิใช่ไหมคะ พฤศจิธันวาแล้วเราก็ทยอยลงกระถาง พอหลังจากนั้นน่ะช่วงธันวานี่เราไม่ได้ใช้อะไรเลยค่ะ มาช่วงกลางเดือนประมาณเดือนมกราเนี่ยเราเริ่มใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่ปุ๋ยให้น้อง เราใส่ไปเนี่ยเป็นปุ๋ยกระดูกป่นค่ะ เราใส่ปุ๋ยกระดูกป่นเข้าไปนะคะ ในปุ๋ยกระดูกป่นขอบอกว่าจะมี สารอาหารแร่ธาตุต่างๆ ครบเลยค่ะ ธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับกุหลาบที่กุหลาบเขาต้องการนะคะ มีครบทุกอย่าง เราใส่ไปประมาณ1ช้อนชานะ ใส่ไปที่นี่นะคะ ไม่ได้ใส่รดตรงโคนต้นนะ เราใส่บริเวณขอบกระถางรอบนอกเนี่ยค่ะ ขอบกระถางรอบนอกเนี่ยนะ พยายามทำภาพให้เพื่อนดูนะ รอบนอกนี่เลยจ้ะ ไม่ใช่โคนนะคะ ย้ำกันอีกที พอหลังจากนั้นเราก็คุยกบดินนะคะ ให้ปุ๋ยกระดูกอะค่ะอยู่ด้านใน แล้วหลังจากนั้นก็รดน้ำนะคะ พอจะหลังจากใส่ปุ๋ยไปแล้วเราสังเกตได้อย่างหนึ่งก็คือว่าน้องๆจะทยอยแตกยอดกันค่ะ แล้วก็เป็นอย่างที่เห็นค่ะ นี่คือสิ่งที่เราทำแล้วเราเห็นผลนะ เราสังเกตแล้วมันได้ผลจริงๆ ก็เลยมาบอกต่อเพื่อนๆกันนะ เพื่อนๆคนไหนอยากลองทำกับสวนตัวเองก็ลองดูนะคะ แต่ถ้ายังไม่มั่นใจหรือกังวลในปริมาณในการใส่นะ ก็ลองปรับดูเริ่มจากน้อยๆไปก่อนค่ะ อาจจะไม่เท่ากับเราของเรา1ช้อนชานะ ต่อกระถาง 14 นิ้ว เราใส่ประมาณนี้ ก็ไม่มีผลเสียอะไรก็แตกยอดงามค่ะ อันนี้ที่เรานำมาปฏิบัติแล้วได้ผลก็มาส่งต่อกันอีกบอกต่อกันอีกทีนะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ถ้ามีอะไรดีๆเราก็จะมาอัปเดตและบอกต่อที่เราทำแล้วรู้สึกว่าเป็นประโยชน์และเป็นผลดี เราก็จะแนะนำบอกต่อเพื่อนๆกันค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับการติดตามนะคะสำหรับไลค์สำหรับคอมเมนต์การทักทายที่มีให้เรามาสม่ำเสมอ ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ